ถือเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ติดตามอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์นะคะกับการผันตัวเองสู่การเป็นนักธุรกิจมืออาชีพจนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะคะสู่การต่อยอดการทำโปรเจกต์การสร้างคนสอนทุกขั้นตอนนะคะเพื่อให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นแม่ค้าสู่นักธุรกิจมืออาชีพโดยได้ร่วมกับคุณเชนภาคินนะคะเจ้าของเพจมีทุกอย่างผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตลาดสุดปังแล้วก็คุณน้ำทิพย์วรจักรนะคะ ซี อี โอ บริษัทไทยทิพย์วรจำกัดจัดขึ้นนะคะที่มีประสบการณ์ขายออนไลน์มานานกว่าสิบปีและยังเป็นเจ้าของแบรนด์มานานกว่า ห้า ปี โดยทั้ง สาม ท่านนะคะได้ทำการเปิดเผยถึงโปรเจกต์ดังกล่าวภายในงานเปิดตัว Super Booster Serum SEYA MIYA นะคะซึ่งทางอาจารย์ลินได้โชว์ฝีมือการทำการตลาดสุดปังสามารถทำยอดขายผลิตภัณฑ์เซรั่มได้ถึง สองหมื่น ชิ้นภายใน หนึ่ง เดือนอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่รินตื่นมารวยนะคะ จริงๆคนก็รู้จักในนามอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์นะคะ ก็วันนี้ก็มางานเปิดตัวแถลงข่าวฉลองยอดขายเซรั่ม สองหมื่น ขวดภายในหนึ่งเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์วรจักรนะคะเจ้าของบริษัทไทยทิพย์วรจำกัดค่ะ อ่าก็มาดูแลช่วยกับอาจารย์ลินนะคะ ในเรื่องของระบบตัวแทนค่ะ
สวัสดีครับเชนภาคินนะครับผมเจ้าของเพจมีทุกอย่างครับผมจะดูในส่วนเรื่องของหลังบ้านทั้งหมดครับสื่ออุปกรณ์ออนไลน์ทั้งหลายนะครับผมเพื่อให้ ธุรกิจออนไลน์เติบโตไหมครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวความคิดที่ว่าเราอยากจะมาสัมผัสในเรื่องของระบบธุรกิจออนไลน์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านความงามเนี่ย มีมานานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจารย์ลีน่ะคือหาจังหวะหาช่วงโอกาสที่ตัวเองไปศึกษาจนแน่นละแล้วค่อยมาลงจับมือทำจริงๆเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องของการปั้นคนมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของทีมการตลาดทีมฝ่ายข้างหลังบ้านก็คือฝ่ายเทคนิคต่างๆนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของโค้ชที่เกี่ยวกับการสร้างบุคคลธรรมดาให้โตขึ้นมาแบบไม่ธรรมดาในโลกออนไลน์ค่ะคือถ้าอย่างเราเราอยู่จุดนี้มา เจ็ดแปด ปีเนี่ย ถ้าถามว่ามีอะไรมีความยากง่ายเนี่ย คือจริงๆอาจารย์มองว่าไม่มีอะไรยากนะคะสำหรับคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองแต่ถ้าสำหรับตัวแทนที่เราเคยไปขลุกมาเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความไม่เข้าใจความไม่ให้ความสำคัญหรือไม่เข้าใจในความสำคัญการ ใช้เทคโนโลยีและการใช้สื่อค่ะนี่คือความยากนะคะถ้าเราอยากจะทำตรงนี้อยากจะเติบโตเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าต้องเปิดใจก่อนนะคะเพราะพอคุณเปิดใจแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรคือที่เรียกว่ายากนะคะสำหรับอาจารย์ก็เหมือนที่บอกว่าทำทำให้ดูดีกว่าพูดให้ฟังนะคะเทคนิคในการปั้นคนเนี่ยเราใช้หลักการทำให้เขาเห็นนะคะแล้วก็สร้างคนด้วย ข้อคิดแรงบันดาลใจ คิดอย่างเดียวไม่พอต้องจับมาทำต้องจับมาลงสนามจริงก็คือตอนเนี้ยไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ได้ดาวดวงใหม่เนี่ยโอ้ก็เกือบห้าร้อยคนแล้วอะค่ะจริงๆอย่างที่ทีมทีมเราทำอยู่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะคือด้วยด้วยความว่าทุกวันนี้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเรามีช่องรายการของตัวเองอยู่แล้วบางคนเนี่ยคือเขาเขาก็ทำของเขามาอยู่แล้วบ้างเพียงแต่ว่าเรามาต่อมาเติมมาเสริมให้เขานะคะก็ใช้เวลาหนึ่งคนใช้เวลาไม่นานค่ะถ้าเปิดใจนะต้องเน้นที่ว่าทุกอย่างต้องเปิดใจค่ะ
อ่าคือผมมองว่าจริงๆแล้วครับคนที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าเติบโตขึ้นไปครับ หนึ่งคือต้องไม่หยุดเรียนรู้ครับสองคือโฟกัสของเขาอะครับต้องชัดเจนว่าอ่าวันเนี้ยโฟกัสเขาคืออะไรเขาต้องการสิ่งไหน และที่สำคัญนะครับเมื่อโฟกัสเขาชัดเจนแล้วเขาต้องลงมือทำครับ และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อให้ไม่หยุดการเติบโตครับคือเรื่องของเพจมีทุกอย่างนะครับคือต้องบอกก่อนว่า เริ่มแรกที่เราตั้งขึ้นมาครับเพื่อเราต้องการที่จะสร้างคน สร้างคนที่จากที่เขาไม่เป็นอะไรเลยเดินมาหาเราเนี่ย วันนี้ให้เขาเดินออกไปแบบว่าเขาสามารถสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้สามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็สามารถต่อยอดในหลายๆด้านได้ครับก็เลยเราก็เลยสร้างเพจมีทุกอย่างขึ้นมาใช้คำว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ คนทุกคนอยากมีตัวตนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเขาก็จะมองว่า วันที่เขาอยากมีตัวตนอ่ะเขาจะต้องทำอย่างไรเราก็เลยจะมีคอร์สสอนเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนหรือระบบหลังบ้านทุกอย่างครับเราจะมีสื่อและมีอุปกรณ์ให้เขาครบถ้วนครับ
ต้องอ่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนตรงเนี้ยค่ะ แล้วด้วยด้วยด้วยที่เราอ่ะทีมที่เราอ่ะเก่งทุกด้านมาอยู่รวมกัน ทีนี้ระบบตัวแทนมันเลยไปแบบโหเร็วมากเร็วแบบที่เราแบบที่ที่ทำงานมาสิบปีอ่ะคือตรงเนี้ยเร็วที่สุดเลย ที่แบบว่าอยู่ดีมาแบบอูขายได้ไปได้แบบปัญหาน้อยมากที่เราเจอเพราะว่าเราเอาสิบปีประสบการณ์สิบปีอ่ะมาเขียนระบบว่าตรงไหนมันคือปัญหาเราจะมาปิดปิดปิดไว้ แล้วคราวนี้ระบบมันเลยไปแบบ ก้าวกระโดดคนที่ไม่เคยจากที่บอกว่าไม่เคยขายออนไลน์เลยแต่ขายได้อันเนี้ยคือคือคือที่สุดละที่สุดของการสร้างคนละว่าที่เขาบอกไม่เป็นเลยแล้วเป็นแล้วเป็นภายในอาทิตย์เดียวคือมันแบบ พุ่งอะค่ะคือทุกอย่างคือ perfect ดีค่ะ
ข้อจริงๆต้องบอกว่าอันนี้ถือเป็น จะจะบอกว่าก้าวแรกก็คงไม่ใช่เพราะว่าก่อนที่เราจะออกมาสู่สายตาสาธารณชนเนี่ยเรามีการเทรนลูกของเราอยู่แล้วนะคะก็มองว่าสำหรับความสำเร็จที่ได้รับเนี่ยอาจารย์ลินมองมองอยากอยากให้ติดตามกันมากกว่าว่ามันจะมีอะไรที่ ที่โตกว่านี้นะคะ เป้าหมายเราอะคือจริงๆอะใหญ่กว่านี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการสร้างคนเนี่ยก็สามารถตามดูอาจจะเป็นทางบอสทิปนะคะ หรืออาจารย์ลินเองหรือคุณเชนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเพจหลักอยู่แล้วเนาะ จริงๆอาจารย์อยากอยากให้มาสัมผัสเองดีกว่าว่าการสร้างคนธรรมดาให้ไม่ธรรมดาเป็นยังไง ทีนี้เรามีสนามจริงให้เล่นนะคะ ก็มองดูว่าอันเนี้ยจะเรียกว่าประสบความสำเร็จไหมก็เป็นประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแต่จริงๆความฝันเราใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็ติดตามจริงๆเอาง่ายๆ search คำว่าอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์นะคะ แล้วค่อยๆตามหาพวกเราก็ได้ แล้วก็เพจมีทุกอย่างเพจเซย่ามิยาเซรั่มนะรับตัวแทน by แม่รินตื่นมารวย ในนี้จะหาได้ชัดมากค่ะ
ได้ครับผมก็ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนเรื่องระบบหลังบ้านอ่ะก็สามารถติดต่อ ติดตามเขาเรียกว่าติดตามดีกว่าทั้งที่อาจารย์ลินบอกแล้วก็เพจมีทุกอย่าง ครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อแบบส่วนตัวเลยก็ ไลน์ แอดไซน์ ครับ แอดไซน์ ซี เอช เอ ไอ เอ็น ห้าสี่หก ครับผม
จริงแล้วอะค่ะ คนเราอะค่ะ ไม่เป็นเป็นได้ค่ะ อยู่ที่ใจ ถ้าใจคิดว่าทำได้ คุณทำได้ค่ะ